สวัสดีครับ ปลาเงี่ยนครับ ปลาเงี่ยนก็คือปลาอกกะแลสดๆ เอามาเงี่ยนก็คือว่าเอามาแล่สดๆ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด แต่นี่ผมได้น้ำจิ้มซีฟู้ดเขียว ใส่วาซาบิ ผมจะเรียกน้ำจิ้มนี้ว่าวาซาบ ไปครับ อืม